ไปดูกันตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็ ผมไม่รู้นะผมว่ามันน่ารักขึ้นนะครับห้องโครงห้องเครื่อง ดูง่ายขึ้นนะครับ อืม พอได้อยู่นะใครหาอยู่เอามาเลยนะ ราคาดราก้อนนะครับผมบอกก่อนนะเพื่อนผมฝากขายไว้คันนี้นะครับพอดีรถ บ้านเขาเยอะแล้วออกรถใหม่มาอีกคันหนึ่งที่จอดไม่มีจริงๆนะครับสีสันก็มีเนี่ยครับพวกนี้ แต่รถบางๆนะ รถบางๆสีสันมีสิทธิ์แต่ว่าผมไม่ได้ถือว่าขายตามสภาพแหละก็ว่ากันตามสภาพดีกว่านะครับ ภายนงภายในผมถือว่าพอได้อยู่นะไม่น่าเกลียดนะไปหาพวงมาลัยแท้แท้ใส่อันหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ เบาะเบอร์ไม่ขาดเนาะ เนี่ยแล้วก็มีตัวนี้อันนึงหายไปนะครับทำงานคงจะเตะหลุดไปแหละนะครับแล้วก็หาไม่เจอนะครับ แต่เบาะไม่ขาดนะผ้าเดิมนะ อืมก็ฟอกเบาะซักเบาะกันไปนะครับหลังคงหลังคา นะครับ ผมก็สวยนะ เออผมเพิ่มก็สะอาดอยู่นะรถมือเดียวนะเนี่ยเนี่ย อ่าก็ตรงก็ตี ก็พอได้นะแห้งๆดูง่ายนะ เนี่ยผิวพรรณรถก็พอได้อยู่นะครับ นะรวมๆก็จะออกมาประมาณนี้ก่อนนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ เครื่องไฮเทคแล้วนะครับ ตัวนี้ปีศูนย์แปดแล้วเครื่องได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์ห้าอะไรพวกนี้กล่องกึ่งเขาจะมีปัญหาเยอะนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมี นะครับ อ่านี่ฝั่งคนขับนะครับ ก็เก็บได้ประมาณนี้แหละครับ นะครับถือว่าผมไม่รู้นะผมก็มองว่าตอนแรกมันมามันก็ ไม่ได้น่าเกลียดมากแต่ว่าก็ต้องมีเก็บบางจุดเยอะพอสมควรนะครับจุดหยุมหยิมหยุมหยิมนะครับตรงนี้ก็ยังมีรอยอยู่แต้มไว้เนี่ย ถ่ายรูปก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกกันเนาะ ก็รวมๆประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็มีคลิปล้างโครงล้างเครื่องผมก็ถ่ายให้ดูไปเนาะก็ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเอาแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าราคาไม่ได้แรงอะไรนะครับผมแต่ผมมีมาตรฐานของผมเวลาผมทำงานเนาะ ก็ต้องเอาออกมาให้พอสมควรไฟก็ขัด นะครับเนี่ย ได้มีแววเขาหน่อยนะครับไม่งั้นตาไม่มีแววไม่ได้รถต้องตามีแววไว้ก่อน เนาะก็ตามคอนเซปต์เรานะครับเก็บรถชงรถขายรถนะครับคันนี้เพื่อนฝากขายนะครับ ก็มาทำงานให้เพื่อนนะครับรถคันนี้ นะก็ผมเอาเท่านี้แหละประมาณนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นๆนะครับอาจจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วจะลงขายนะครับกับเจ้า isuzu D-Max นะครับ Gold Series นะครับปีศูนย์แปดเนาะก็ขายหาอยู่ก็พิจารณากันไว้นะครับ แต่รถมีมีแต่แต่แต่ขวาอยู่นิดนึงนะครับแก้มขวาแต่หน้าเนอร์เดิมหมดนะครับไม่เยอะไม่แรง เขาขับเบียดประตูบ้านเขาเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงซื้อมาแรกๆเขาขับไม่เก่งนะครับล่อ กำแพงบ้านตัวเองเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เยอะนะครับนิดเดียว แค่แก้มนะ หน้ามันเดิมปังเลยนะ ขานุ่งขาหน้านี่เดิม เนี่ยมันมีชุดเนี้ยแหละ อันนี้อันนี้ล่าสุดนานแล้ว อันนี้ก็เข้าบ้านก็ ก็เบียดเข้าไปอีกนิดนึง เนี่ยก็จะมีอยู่หน่อยหนึ่งครับ ชุดซุ้มเนี่ยนิดนึง ถ้าไม่ถือสาหาความนะครับ ผมว่าคันนี้ก็ ราคานี้ก็หาจะหาหาจับยากกันแหละ ศูนย์แปด ราคาแสนกว่าบาทเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วนะ ก็ถ้าใครหาอยู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็พิจารณากันไว้อีกคันหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเก็บงานรถคันนี้ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยภารกิจนะครับ สำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูเขาเข้ามาชมนะครับ แล้วก็ ผ่านมาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ กับ Nano OK เนาะอ่ะโอเคสำหรับเจ้าโกซีรีส์คันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพร้อมขายนะจ๊ะ สวัสดีจ้า